คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยของ เอ่อแม่นางเงือกครับมื้อนี้ ยี่สิบ ตุลาคม เพิ่นให้เด่น ศูนย์ หนึ่ง หก เด้อ ศูนย์ หนึ่ง หก พี่น้อง สองตัวสามตัวตามนี้เลยครับ เป็นเพียงแค่แนวทางขอให้ท่านโชคดีครับ